ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอเนี่ยผมขอบอกตรงนี้ไว้ก่อนว่าตอนนี้ทุกคนสามารถกด member ในช่องของผมได้แล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนผมเป็นพิเศษก็สามารถกดได้เลยนะซึ่งมีหลาย tier ให้ไปเลือกกันแบบจุใจเลยถ้ายังไงใครสนใจสามารถดูรายละเอียดที่หน้า channel ได้เลยนะครับและมีไลฟ์ทุกวันเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปพร้อมทั้ง Discord ไว้ส่ง fan art ให้กับผมนะครับหรือว่าติดตามความเคลื่อนไหวของผมได้นะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับขอบคุณมากๆเลยสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับเพราะว่าผม Ma1DeN นะและเกม Untitled Boxing กันอีกเช่นเคยนะครับหลังจากหายหน้าหายตากันไปนานเนี่ยในวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ trick ในการใช้หมัด SLUGGER ไต่ขึ้น top server นะครับว่าผมใช้ trick อะไรบ้างนะอย่างที่ทุกคนรู้เลยว่าผมเนี่ยใช้หมัดนี้จนขึ้นมาถึง top สิบเอ็ด ของเซิร์ฟเวอร์ได้ใน patch ปัจจุบันนี้นะครับอ่านี่คือลำดับของผมนะครับผมอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของเซิร์ฟนะก็ตอนที่ผมไต่เนี่ยผมก็ใช้หมัดนี้ร่วมกับ Hitman ด้วยนะครับแต่ในระยะยาวเนี่ยผมใช้หมัดนี้ซะเป็นส่วนใหญ่จนปัจจุบันเนี่ยเป็นหมัด main ของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับหมัด SLUGGER นะครับแล้วผมจะมาแนะนำเทคนิคในการใช้ด้วยว่าผมมีเทคนิคอะไรนะในการคว่ำศัตรูได้ด้วยหมัดนี้นะครับหลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเออหมัดนี้เป็นหมัดที่ทรงพลังนะแล้วก็มี damage ที่รุนแรงนะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันก็ต้องมีส่วนประกอบอื่นเพิ่มขึ้นมาอีกนะที่จะทำให้หมัดนี้เนี่ยดูทรงพลังมากกว่าเดิมไปอีกนะอันดับแรกเลยคือพยายามอ่านเกมดีๆนะครับในการใช้หมัดนี้เนี่ยควรจะอ่านเกมคู่ต่อสู้ให้ดีๆนะว่าเขาเนี่ยจะถอยออกไปลึกแค่ไหนจะเข้ามาใกล้แค่ไหนก่อนที่เขาจะเริ่มต่อยเราคอยอ่านจังหวะหมัดที่เขาจะยิงมานะครับเว้นช่วงระยะห่างให้ดีๆว่าเฮ้ยประมาณนี้นะเราต่อยเขาไม่โดนนะเนี่ยต่อยไม่โดนนะเฮ้ยประมาณนี้ต่อยโดนนะอะไรเงี้ยนะครับควรที่จะอ่านเกมดีๆนะพยายามเล่นชั้นเชิงเล่น trick อะไรหน่อยก็ได้จะการหลอกจะอะไรก็ทำได้ก็ทำนะครับนี่คือสิ่งสำคัญเรื่องแรกนะครับเรื่องที่สองคือเรื่องของการหลบนะพื้นฐานของการที่จะไต่ขึ้น top serv ได้เนี่ยควรจะเริ่มที่การอ่านหมัดให้ออกแล้วฝึกหลบให้ได้นะครับยิ่งถ้าหลบ perfect dodge ได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้นนะครับจะทำให้เราเนี่ยลดความเสี่ยงลงไปได้เยอะนะและมีโอกาสที่จะชนะคู่แข่งได้สูงมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าเลยบอกเลยว่าถ้ามีเรื่องของชั้นเชิงทักษะการอ่านเกมในเรื่องแรกบวกกับการฝึกหลบการอ่านหมัดในเรื่องที่สองและปิดท้ายด้วย damage ของ SLUGGER ในเรื่องที่สามเนี่ยสามสิ่งนี้พอมารวมกันเนี่ยจะทำให้หมัดนี้เนี่ยทรงพลังที่สุดแล้วในเกมนะครับเพราะหมัดนี้เนี่ยเดิมทีการ์ดก็ไม่ถือว่าอ่อน damage เอ็ม หนึ่ง ก็ตัดเปอร์เซ็นต์เลือดออกไปได้เยอะ เอ็ม สอง นี่ผมไม่ต้องพูดถึงโดนทีนี่หน้าสั่นแน่นอนนะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูเทคนิคกันบ้างในเรื่องของเทคนิคนะเทคนิคเนี่ยเราทำยังไงกันบ้างอันดับแรกนะเราต้องรู้ก่อนว่า เอ็ม หนึ่ง หมัดนี้ต่อยยังไงในกรณี เอ็ม หนึ่ง นะครับหมัดนี้จะต่อยซ้ายสองครั้งนะแล้วก็ขวาครั้งหนึ่งดูนะมันจะต่อยต่ำก่อนแบบนี้นะครับ ต่อยสูงแต่เป็นมือซ้ายหมดเลยนะพอครั้งที่สามเนี่ยมันจะเป็นมือขวาแล้วมันก็จะลูปกลับมาซ้ายต่ำซ้ายสูงขวาสูงแบบนี้นะครับอันนี้คือเรื่องของการต่อยนะซึ่งมันเป็นการต่อยที่ทิ้งระยะนะยังไม่โดนศัตรูนะครับแต่พอโดนศัตรูเนี่ยมันจะนับหมัดบนก่อนเมื่อกี้มันจะมีซ้ายต่ำซ้ายสูงใช่ไหมครั้งนี้มันจะเริ่มที่ซ้ายสูงก่อน ดูนะซ้ายซ้ายต่ำพอต่อยซ้ายต่ำมันไปขวาเลยนะครับแล้วค่อยมาซ้ายสูงซ้ายต่ำขวาเลยแบบนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยดูดีๆนะ ถ้าสมมุติเราโดนต่อยเฮ้ยซ้ายสูง ต่อยครั้งหนึ่งก็ต้องต่อยซ้ายแต่เป็นซ้ายต่ำแบบนี้นะครับ เรานับไปเลยซ้ายสองครั้งขวาครั้งหนึ่งนะแล้วก็ต่อด้วยขวา ต่อให้คุณหลบไม่เก่งเนี่ยแต่ถ้าคุณรู้ว่าเฮ้ยหมัดต่อไปมันจะเป็นหมัดอะไรเนี่ยคุณก็จะสามารถเตรียมตัวที่จะรับมือทันนะอาจจะแบบเตรียมตัวสวนไป หรืออาจจะเตรียมตัวหลบอาจจะไม่ได้ perfect dodge แต่อาจจะรู้แล้วแหละนะการมีความรู้ไว้มันค่อนข้างได้เปรียบนะในการต่อสู้บนสนามจริงๆ แล้วก็การต่อยเนี่ยมันจะไม่มีการ skip หมัดนะครับ เอ็ม หนึ่ง เนี่ยจะไม่มีการ skip หมัดใดๆทั้งนั้น เช่นอ่ะ เอ็ม หนึ่ง ต่อยขวา ต่อยซ้ายอ่ะอย่างนี้ ครั้งถัดไปก็คือต้องต่อยขวาถูกไหมสมมุติผม เอ็ม สอง ไปปุ๊บมันก็ยังต่อยมือซ้ายเหมือนเดิม เอ็ม สอง ไม่โดน ก็ยังต่อยมือซ้ายเหมือนเดิมอ่ะทีนี้ถ้าเราสมมุติเรา เอ็ม สอง โดนอ่ะอันนี้ถึงจะนับหมัดนะครับ เอ็ม สอง โดนปุ๊บอ่ะไปหมัดซ้ายบน เอ็ม สอง โดนอ่ะพอต่อยโดนอย่างนี้ก็ต้องไป เอ็ม หนึ่ง ด้านขวาแบบนี้ต่อยโดนปึ้งไป เอ็ม หนึ่ง ซ้ายต่ำอ่ะประมาณนี้นั่นเองนะเรื่องพื้นฐานเลยนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยอ่านหมัดเวลาเจอคู่ต่อสู้ที่เล่น slug ได้นะเพราะว่าหมัดนี้เนี่ยมี damage ที่รุนแรงนะครับเราไปโดนซีซัวไม่ได้นะส่วนเรื่องการหลบหมัด เอ็ม สอง เนี่ยต้องรู้เรื่องระยะการยิงก่อนนะว่า เอ็ม สอง เนี่ยมันยิงหมัดยังไงบ้างนะครับด้วยผมจะแปะชาร์ตให้ดูนะว่าผมเนี่ยไปค้นพบวิธีการยิงหมัด เอ็ม สอง เนี่ยทั้งหมดสาม volume ด้วยกันนะก็คือกด เอ็ม สอง แบบกดแล้วปล่อยเลยนะอ่าแล้วก็กดประมาณกลางๆหน่อยนะแล้วค่อยปล่อยแล้วกดค้างจนแบบสุดเลยนะครับง้างสุดเลยซึ่งผมจะแปะชาร์ตให้ดูเลยนะว่าโอ้แต่ละเกรดเนี่ยระยะในการต่อยการย่นเวลาต่างๆก็จะแตกต่างออกไปกดแบบ quick กดแบบเร็วๆอ่ะกดแบบ quick quick speed เลยมันก็จะทำให้เลือดของศัตรูเนี่ยลดน้อยนะครับแต่ว่าแลกมากับความเร็วในการยิงหมัด เอ็ม สอง ที่เร็วขึ้นนะบางคนหลบหมัด เอ็ม สอง ชาร์จนานๆได้ไงเราก็สลับมายิงแบบชาร์จแบบเร็วๆนะบางคนหลบชาร์จเร็วๆได้ก็เราก็ชาร์จนานๆแก้สลับกันไปนะครับคือสามเกรดสาม volume เนี่ยค่อนข้างที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถ adapt ได้เยอะนะครับในการที่จะเล่นกับจังหวะคู่ต่อสู้ได้ให้ไม่ให้เขาหลบได้นะครับไหนจะเป็นเรื่องของ fake guard อีกนะการยกการ์ดขึ้นมาบังแบบโหเล่นเชิงเล่นอะไรแบบนี้โอ้โหบอกเลยว่าคู่ต่อสู้แม่งโดนกดดันชิบหายนะถ้าถ้าแบบเจอคนเล่น slugger เก่งๆนะครับที่เขามี trick เยอะๆเนี่ยอ่าอย่างผมเองเนี่ยเวลาผมลงสนามจริงเนี่ยเวลาลงไปต่อยเนี่ยผมก็จะกดดันคู่ต่อสู้นะครับเล่นแบบ aggressive นะด้วยการดันไปหาคู่ต่อสู้นะครับทีนี้ ulti เวลาใช้ก็ให้เลือดเหลือประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะชัวร์สุดนะนะครับอย่าไปใช้ตอนประมาณสักครึ่งหลอดอะไรเงี้ยผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะเพราะว่าผมรู้สึก ulti มันก็ไม่ได้ถือว่าแรงอะไรมากมายนะครับแต่ว่าก็ถือว่าโอเคอยู่นะเวลาผมต่อยนะผมจะ เอ็ม หนึ่ง ไปก่อน หนึ่ง สอง สาม การ์ดขึ้นหลอกขวาอย่างนี้ไปเลยนี่อันนี้เจอ slugger เหมือนกันเห็นไหมอ่ะยกการ์ดขึ้นมาการ์ดเต็มนะต่อยซ้ายสามครั้งนะครับหรือให้ให้การ์ดเหลือประมาณครึ่งหลอดเนี้ยต่ำกว่าครึ่งแล้วค่อย เอ็ม สอง ไปแล้วค่อยซ้ายแล้ว เอ็ม สอง ซ้ายการ์ดหลอก เอ็ม สอง แบบนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์เลือดจะลดไปเยอะมากนะครับ ทีนี้ เอ็ม หนึ่ง เนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งเวลา เอ็ม หนึ่ง หมัดอื่นเนี่ยต่อยไปเนี่ยเลือดเขาจะแบบเปอร์เซ็นต์เลือดเขาจะสามารถ recovery กลับมาได้ แต่ของ Slug เนี่ยคือแบบมันคัดเลือดทิ้งเลยนะลองเอาการ์ดออกดูเดี๋ยวผมจะต่อย เอ็ม หนึ่ง ให้ดูนะ สังเกตดูทุกคนเห็นไหม มันจะคัดเลือดทิ้งเลยนะโอ้โหคือถ้าไม่บล็อกอ่ะ โดนเรื่อยๆนี่เจ็บนะครับ มันทำให้หมัดเนี่ยสามารถเล่นชั้นเชิงได้นะต่อยอ่ะลองลองสู้ดูอ่ะต่อยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเดินกดดันอย่างเงี้ยการ์ดหลอกเนี่ยกดดันแล้วขวาไปอะไรเงี้ยเนี่ยหลบ ซ้ายการ์ดหลอกชาร์จ ขวาเห็นไหมคือคู่ต่อสู้เขาจะโลกเลยอ่ะเห็นไหมคือเราเนี่ยจะโดน damage กลับมาน้อยมากๆ ถ้าเราเป็นเกมรุกเล่น aggressive ใส่เขาหนักๆเนี่ยเราโดน damage กลับมาค่อนข้างน้อยนะ หรือต่อให้โดน damage กลับมาเนี่ยมันก็ไม่คุ้มกับที่เขามายืนแลกกับเรานะครับทำให้หมัดนี้เนี่ยทรงพลังมากๆเลยอ่ะลองต่อยดู อ่ะเนี่ยดูมาเห็นไหมการ์ดหลอกซ้ายการ์ดเนี่ยผมจะรี recovery แบบ mana ผมด้วยนะเนี่ยรีแรงผมด้วยเห็นไหม เห็นไหมนี่คือชุดหนึ่งนะนี่ไม่ล้มเลยนะส่วนเรื่อง ulti นี่ผมมองว่า เฉยๆนะอ่ะเดี๋ยวลองขอดู ulti หน่อย ulti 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 ดูนะ ในเลือดเต็มหลอดนะครับ ulti นี่ไงซัดเข้าไป เออ ulti ซูมหน้านะ <laughs> เฉยๆนะ อืม พอๆกับลองการ์ดแล้วกันนะครับพอๆกับ tier เขียวเลยนะเอาไว้ใช้ตอนแบบเลือดต่ำกว่าสัก สี่สิบห้า สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะชัวร์กว่านะครับมันจะค่อนข้างแบบชัวร์นะครับครึ่งหลอดอย่างเงี้ยผมว่า ยังยังรอดไปได้นะครับนอกจากเขาเหลือเลือดประมาณขีดเดียวเนี่ยแล้วเรา ulti ไปแล้วเราค่อยไปไล่เก็บซ้ำได้อย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ในกรณีที่เจอพวกหมัด Ghost หรือหมัดที่มันยิง เอ็ม หนึ่ง เร็วกว่าเราเช่น Hitman หรืออะไรเนี่ยโหบอกเลยว่าเราเล่นอย่างนั้นยากนะครับเขาจะสวนกลับมาได้นะตรงนี้ก็ทำให้เราเสียจังหวะไปอีกนะครับยิ่งเจอ Ghost เนี่ยยิ่งต้อง ulti ตอนชัวร์ที่สุดเลยนะครับไม่งั้นมันวิ่งหนีทั้ง map เลยนะวิ่งหนีทั้งเกมเลยนะไปจนจนไปรีเลือดได้เต็มอ่ะนะครับทั้ง Ghost ทั้ง Trickster ทั้งหมัดที่มันแบบ dash ได้สแปมต่อเนื่องเนี่ยต้องระวังดีๆนะโอเคเดี๋ยวเราลองไป เล่นกันในสนามจริงๆดูว่าเป็นยังไงนะครับไปดูกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าการหลอกชาร์จขวาเข้าไปหูยหนัก ลบลบ อ่าโอเคโอเคต่อยไปเราก็บล็อกครับ ชาร์จ เข้ามาไอ้บล็อกเราต่อยสวนบล็อกต่อยสวน มันติดเอ็นแหลกนะ Ghost นะนี่ไงโดนเข้าไป เอ็ม สอง มาเราก็หลบนะ ซ้ายซ้ายซ้ายเล่นซ้ายบ่อยๆชาร์จขวาเข้าไปเนี่ยประมาณนี้ การ์ดครึ่งหลอดนะครับแล้วค่อยแบบค่อยจัดการเขานะ เอาเคลียร์มาตอนการ์ดลงพอดี ลบ ก็คือไม่ได้เว้ย นี่ไงหนึ่งหมัดเนี่ยเล่นเชิงเยอะชาร์จขวาไป ดูเลือดดิเห็นไหม เปอร์เซ็นต์เลือด Ghost นี่คือแบบว่าจะตายอยู่แล้วนะสวน ไม่ทันนะเขาเคาน์เตอร์นะ นี่ต่อย เอ็ม หนึ่ง ไป โหคุ้ม เอ็ม หนึ่ง ต่อเลยครับ ไม่ต้อง เอ็ม สอง กัดหลอกแล้วขวาไปอย่างนี้นะครับ คือถ้าเรา เอ็ม สอง เนี่ยไม่ตายนะ เราจะ combo ต่อไม่ได้ ฉะนั้นเราต่อย เอ็ม หนึ่ง ต่อไปนะครับ ต่อยต่อไปเรื่อยๆนะ นี้เราเล่นแบบ aggressive นะ เล่นมวยลุกให้ดูเลยนะครับ การหลอกชาร์จ ขวาไปหนึ่งหมัด ต่อยซ้าย ซ้ายเอ้ยซ้ายรัวได้นี่จบเลย แรงหมด แรงหมด เอาใหม่ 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 สวน นี่เห็นไหม สวนเลย นะ ชาร์จ ขวาเข้าไปอุ้ยโคตรหนัก หลบ หลบ เอาไม่ได้ หลบซ้าย หลบขวา ชาร์จ ขวาไปหนึ่งหมัด ซ้าย หลบซ้ายก่อน แล้วค่อยหลบขวา นี่นะ อย่างนี้มันจะสามารถหลบยับได้นะครับ หลบซ้าย แล้วเราค่อยหลบขวา เอาเหี้ยแรงหมด เอาใหม่ เอาใหม่ หลบซ้าย อ่า หลบขวา มันเหมือนถ้าเราหลบซ้ายเนี่ยมันจะเร็วเกินนะ หลบซ้ายก่อนนะ ให้เขามึนก่อนนะ แล้วค่อยขวาเอาแบบนี้นะครับ ulti มา โอเค เขาใช้ไปแล้วนะ ครั้งหน้าเขาจะไม่มี ulti นะครับ ซึ่งเราสามารถปิดเกมได้ ถ้าโชคดีคือปิดแบบไม่ต้องใช้ ulti หรือจะใช้ ulti เอาชัวร์ก็ได้นะ แต่ใน rank นี่ผมแนะนำว่าใช้ ulti ไปเถอะนะ ไปเก็บเอาใหม่นะครับ มันเก็บไวอยู่แล้ว Slug นะครับ อันนี้ เอฟ ซี ผมนะเล่นตึงอยู่นะเฮ้ย เอาจริงคนนี้นะ เออ เล่นตึงมากเลย เล่น Ghost เก่ง เล่น Ghost เก่งนะครับ แต่เรื่องของ damage ยังไงให้ Slug ยืนหนึ่งไว้ก่อนนะครับ นี่ไง แล้วก็เรื่องของชั้นเชิงเนี่ย ผมใช้เลยแล้วกันนะครับ เพราะผมไม่อยากมาเสียเวลานะ เวลาเจอศัตรูที่แบบว่าเขาปั่นป่วนแบบค่อนข้างปั่นป่วน burst เลือดเราเรื่อยๆ dash แล้วถอย dash แล้วถอยเงี้ยมันเสียเวลานะครับ จะทำให้เรามีโอกาสแพ้ได้ด้วยนะ ฉะนั้นเล่นชัวร์ไว้ที่สุดนะครับมีจังหวะ ulti ได้ ulti แม่งเลย นั่นเองนะจะไม่มานั่งแบบเอ้ยไม่ต้องงอกเก็บไว้ใช้ turn หน้ามึง ulti ได้มึง ulti ไปเถอะนะฮะแล้ว Ghost เนี่ยคือเวลาเจออย่าไป ulti ตอนที่แบบโอ้โหเลือดแบบ เต็มหลอดอะไรเงี้ยอย่าไปใช้นะครับ แม่งดูมันหนีนะมันหนีโคตรโกงนะครับ Ghost patch ล่าสุดนี่ เนี่ยเห็นไหมมัน double counter ได้ด้วยอ่ะ อ่ะโอเคผมหลบซ้ายก่อน ซ้าย ก่อน dash ไปซ้าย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  เอ็ม สอง ขวาไปโอ้ยเนี่ยเขาจะพลาดโดนกาดหลอกนะโอ้โห หลบหลบโดยที่แบบหมัดยังไม่ได้ยิงยังไงแฮกชาร์จขวาไปโอ้ยหลบได้แล้วเว้ย แต่เขา เอ็ม สอง ไม่ได้นะถ้า เอ็ม สอง รู้นะว่าผมหลบแน่นอนนะ ได้แค่ เอ็ม หนึ่ง นะนี่แล้วยับไม่โดนด้วย แหมยับโดนมันก็โดนอีกขวาอีกโอเค เอ็ม สอง ไม่ได้เห็นไหมในขณะที่ การ์ดเขาก็จะแตกละดูว่าเราจะ burst การ์ดเขาได้ไหมสวนดิครับรออะไร โอ้แตกกันได้ชาร์จนะไม่ได้นะชาร์จนานไปหลบหลบไอ้หลบไม่ได้แรงหมดซ้ายก่อนแล้วขวาการ์ดหลอกชาร์จขวาเนี่ยวิ่งเข้ามา เห็นไหมการ์ดหลอกชาร์จเนี่ยอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ผมไม่ค่อยแนะนำให้ทำถ้าไม่ชัวร์นะ เพราะว่าเนี่ยเขาจะเข้ามาเบรกเราได้นะแล้วก็จังหวะที่น่ากลัวที่สุดคือจังหวะที่เราง้างค้างไว้นะครับแล้วเรา เผลอไปโดนเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าโดนเขายับเนี่ยเลือดไหลเป็นน้ำเลยนะ เนี่ยเห็นไหมเลือดจะไหลออกค่อนข้างเยอะเลยนะหลบชาร์จเขาถอยละ เราสวนด้วยซ้ายเอานะครับซ้ายมันก็ตัดเปอร์เซ็นต์เลือดได้อยู่นี่ขวาเนี่ยเขาลกเราค่อยขวาเอาลบลบ นะเขารอเรานี่มาเราถึงจะยับนะ เออเว้ยหาวิธีแก้ถอยชิดมุมเลย ชาร์จขวาไป ชาร์จ การ์ดค้างไว้แข็งสวนสวนสวนเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ulti นี่ไง <laughs> เนี่ยโกดเนี่ยเป็นไงเอาไม่ลงนะเพราะสุดท้ายมัน burst damage ได้น้อยนะครับแล้วต้องเป็นตัวที่ต้องเล่นเกมรุกเข้ามายับเรานะยิ่งเราถอยเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โห โกดเสียเปรียบนั่นเองนะถ้าเจอ slug แบบ slug เล่นแบบแก้เกมได้อะผมว่าโกดมันก็เสียเปรียบอยู่นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอิปโป้หรือเปล่าเอ้ย แหม smash นะเล่น smash ชาร์จดิครับขวาไปซ้ายซ้ายอ่ะดูนะการล็อก อุ้ยอุ้ยจอสั่นจอสั่น ใครเขามาแผ่นดินไหวเฮียอะไรตรงนี้วะอืมอืมนี่ประมาณนี้ ลบ ซ้ายนี่เห็นไหมต่อยแบบไม่ต้องเอาจริงมากมายอะไรนะครับต่อยใน stage ขำๆนะ ต้องแบบ อะไรเยอะแยะเนี่ยต่อยอย่างนี้ไปนะเนี่ย หยุดต่อยบ้างนะบางจังหวะเนี่ยหยุดได้ชาร์จ เอ็ม สอง เอาการหลอกซ้ายการหลอกชาร์จขวา ทำไมผมต้องการหลอกรู้ปะจังหวะที่เขา dash อะช่วงนั้นนะผมการ์ดพอดีแล้วเขาจะโลกนะ เห็นไหมการหลอกเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ dash เห็นไหมเนี่ยเนี่ยคือเหตุผลที่ผมถึงการหลอกไงไอ้เหี้ยหมัด smash นี่ต้องระวังดีๆครับมันยิงหมัด เอ็ม สอง หนืดนะ เออหลบไปก่อนแล้วเมื่อกี้หน้าสั่นแบบผมนะโดนไปสองหมัด อ่ะประมาณนี้นั่นเองนะเห็นไหมง่ายไหม เนี่ยปิดเกมได้โคตรไวรอบเดียวเนี่ยนะต่อยต่อยไปหยุดหมัดนะครับการหลอกแล้วก็สลับกับ เอ็ม หนึ่ง ว่าไปนี่หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สองการหลอกชาร์จขวาไปโอ้โหดูเลือด หนืดหนืดหมัดหนืดหมัดหนืดเอ้ยไอไอเราก็หลบไม่ค่อยจะได้ด้วยหมัดหนืดนะโอ้โหสมาธิสั้นไง เออ เอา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 อ่าเดี๋ยวโดนแล้วมึงโดนหนึ่งสองสาม หนึ่งสองอ่ะหยุดก่อนเนี่ยเล่นหน่อยเล่นหน่อยอ่ะเล่นหน่อย นี่ ulti มาวืดงี้อ่ะหนึ่งสองสามสี่ อ่ะ แถมแถมเนี่ยเล่นแถมงี้ได้นะไล่แถมไล่แถม มันไม่ เอ็ม สอง แล้วเชื่อดิ อ่ะต่อยไปเลยให้มันต่อยไปเลยครับชิวชิว ลบ ชาร์จ เอ็ม สอง กัดหลอก ชาร์จ เอ็ม สอง กัดหลอกแล้วซ้าย กัดหลอกชาร์จขวาแพ้ เอ็ม สอง กัดหลอกค้างขวาเข้าไปเห็นไหมประมาณนี้นะครับโหโคตรแรงนะ เออเผื่อจะอาจจะได้สักสามศูนย์อะไรเงี้ย ไอ้ยาหลบได้แล้ว ulti ดิโอ้โหอยู่ตั้งนานไม่หลบเว้ยไม่สามศูนย์แล้วว่ะ <laughs> สามหนึ่งว่ะโอ้โหเว้ย อยู่ตั้งนานไม่ไม่ perfect dodge ให้เหลืองนะอยู่ๆก็มาหลบนะเฮ้ยมีมีทรงอยู่เว้ยเฮ้ย นี่แบบเพิ่งมาแกะได้เพิ่งมาแกะได้เออเพิ่งมาแกะได้ ชาร์จขวาเข้าไปซ้ายถ้าเราซ้ายได้เนี่ยเราจะ combo ชาร์จขวาไปได้เรื่อยๆนะดูชาร์จขวา ซ้ายกัดหลอกชาร์จขวาเนี่ยซ้ายกัดหลอกชาร์จขวา <laughs> ประมาณนี้นะมัน combo ได้แม่งมันรู้ตัวแล้วมันถอยเลยนะโดยไม่ต้อง ulti เลยนะ ทำเป็นทำเป็นจะเข้าหน่อยแล้วถอยแล้วค่อยเข้าไปตัว <laughs> ชาร์จขวาเข้าไปซ้ายกัดหลอกชาร์จขวาซ้ายไปโอ้หมด แรงนะ นี่ไง <laughs> โคตรเกรียนบอกเลยมันเป็นหมัดที่โหผมไต่ขึ้น top serv ได้อะแต่มันต้องเล่นกับเทคเทคนิคต่างๆนะให้มันแบบดูแยบยลมากยิ่งขึ้นนะดูให้มันแบบจับทางได้ยากอะเฮ้ยเฮ้ยเจอ slug เหมือนกันมาดูกันว่าเชิงใครจะหนากว่ากันนะต่อย rank Gold ด้วยเนี่ยมา rank Gold มาเออต่อย rank Gold มาดูกันครับว่าเชิง slug ใครจะหนากว่ากันนะระหว่าง rank Gold กับ rank แชมป์นะไอ้ที่คำตอบก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะเออบอมซอยแบดด้วยไอ้ยะเฮ้ยไม่แน่ rank Gold อาจจะมีของไงเนี่ยการหลอกชาร์จขวาโอ้โหมาประเดิมก่อนอ่ะวิธีหลบ เอ็ม สอง นะครับอย่างที่บอกว่ามันจะหน่วงอยู่ประมาณนี้นะสาม volume ด้วยกันแต่คนส่วนใหญ่ชอบต่อยแบบ volume ยาวๆอ่ะอ่ะพอเขากาดแตกก็ยกการ์ดมาบล็อกก่อนการ์ดบล็อกค่อยชาร์จขวาซ้ายการ์ดหลอกชาร์จขวาเข้าไปอุ้ยอุ้ยอวมหลบโอ้ยซ้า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 ยเอาการ์ดซ้ายเอาการ์ดซ้าย <laughs> เนี่ยเล่นเทคนิคอย่างนี้นะครับบอกเลยว่าหูปวดหัวใครเจอเทคนิคเนี้ยมึงมึงซวยอ่ะ <laughs> ใช้คำว่ามึงมึงค่อนข้างซวยแล้วอ่ะนะซ้าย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 กาดค้างชาร์จขวาไปซ้ายไปกาดค้างชาร์จขวาไม่โดนเว้ยหลบซ้ายซ้ายกาดหลอกซ้ายซ้ายกาดค้างซ้ายชาร์จขวาแถมแถมมันแถมได้นิดนึงนะแรงเหลือเสี้ยวหนึ่งไอ้หลบไม่โดนเว้ยอ่าต่อไอ้จ้ะไอ้จ้ะไอ้จ้ะโดนแล้วเว้ยไอ้จ้ะมาเขาเริ่มเล่นเหมือนเหมือนเราละเออเริ่มแกะได้นี่เริ่มแกะได้แกะได้ก็ดีแล้วแถมกัดหลอกแถม <laughs> เออมามาลองดูลองดูลองดูเล่นหยวนๆให้หน่อย ulti อุ้ยทะลุการ์ด ulti ทะลุการ์ดนะเมื่อกี้นะการ์ดเหลือเสี้ยวเดียวนะเอาไม่อยู่นะครับสามหนึ่งว่ะสามหนึ่งเห็นจะได้สามศูนย์ไม่ค่อยได้แล้วผมเล่นดีสุดๆหน่อยก็เออมีบ้างอ่ะสามศูนย์แต่ส่วนใหญ่ก็สามหนึ่งนะครับตีก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่เอาชัวร์ๆหน่อยก็อย่างที่บอกแหละห้าสิบสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยชัวร์สุดนะผมจะไม่ค่อยใช้แบบเวลาเจอคนตึงๆเนี่ยเออจะไม่ค่อยใช้นะคือเก็บเก็บไว้ใช้ตอนจังหวะที่แม่งแบบหน้าสิวหน้าขวานจริงๆอ่ะแล้วก็พยายามอย่าต่อยจนแรงหมดนะไม่งั้นเนี่ยจะสภาพเดียวผมเลยคือซวยนะเนี่ยเอารอบนี้ผมไม่ใช้ดูดิ ulti ชาร์จขวาไปซ้ายการหลอกชาร์จขวาอุ้ยอุ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มเริ่มมาแล้วเว้ยซ้ายซ้ายซ้ายอ่ะเวลาเจอศัตรูแบบจะพลิกเกมนะถอยไปก่อนใจเย็นการหลอกหลบแหมมันจะหลบไปทีนึงเนี่ยเวลาเราการหลอกไม่รู้เป็นไรนะเวลายกการ์ดขึ้นมาคนมันจะหลบใช่ไหมมันถึงมีการคิดค้นการ์ดหลอกขึ้นมาไงเออโดยผมเองนั่นแหละผมคิดขึ้นมาเองเพราะว่าเริ่มจับทางได้ว่าเฮ้ยเวลาเราการ์ดเนี่ยคนแม่งจะหลบนะครับการ์ดเนี่ยเห็นไหมหลบอีกแล้วมันไม่รู้มันเป็นอะไรกันนะ ซ้ายขวาเนี่ยเห็นไหมรู้นะว่ามันจะต่อยขวาหลบไม่ทันไง เอ็ม สอง เปล่าไม่ เอ็ม สอง แล้วนะเหมือนเขารู้แล้วนะว่า เอ็ม สอง ไปเนี่ยก็คือผมก็หลบได้อยู่ดีนี่ไงแต่เรา เอ็ม สอง นะครับ หลบอ่าเฮ้ยซ้ายสวนได้นะเราไม่จำเป็นต้องรอหลบพอจังหวะนี้เรารีบซ้ายสวนเลยกัดหลอกซ้ายกัดหลอกชาร์จขวาเข้าไปอุ้ยแรงแรงแรง หลบขวาไม่ทันหลบซ้ายทันดิ ulti ได้เลยนะแต่เราไม่ ulti ดีกว่าต่อยไปเรื่อยๆไอ้ยาต่อยจนแรงหมดเลยดูดิเขาน่าจะเก็บ ulti ไว้ใช้กับเราเนี่ย ไอ้ยา ulti เห็นไหมอย่างที่ผมบอกนะเราต้องอ่านเขาดีๆว่าเขาจะทำอะไรนะนี่ไงเห็นไหม ulti จริงด้วยนะซื้อหวยงวดนี้โคตรโคตรแม่นนะถ้าซื้อซื้อหวยที่กูถูกไปแล้วนะเดาแม่นขนาดนี้นะครับ อ่ะเจอ Hitman เกมนี้อ่ะเจอ Hitman ลองดูว่าแก้ Hitman ยังไงเจอ Hitman นะ หลบขวาอย่างเดียวชาร์จขวาไปซ้ายซ้ายซ้ายกัดหลอกชาร์จขวา ซ้าย หลบขวาไปหลบทางเดียว Hitman ไม่ยาก อ่ะครึ่งหลอดแล้วรีแรงก่อนแล้วค่อยต่อยนะครับรอหลังจากเขา dash เสร็จเราค่อยไปต่อยเขาอุ้ยกาแตก แรงเต็มเลยอ่ะการหลอกชาร์จอ่ะความไม่ได้เว้ยไม่ได้เว้ยไอ้ยะซ้ายกัดเอ้าเฮียหมดหมดมึกหมด ซ้าย หลบ ซ้าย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 กัดหลอกชาร์จขวาไปซ้ายไปกัดค้างชาร์จขวาไปอุ้ยปลายหมัด เอ้าช้อนวืดเนี่ยเขากดดันนะเราเล่น aggressive แล้วกดดันเขาเลย ซ้ายไปการหลอกชาร์จน่ะไม่ได้ละเขาจะมีจังหวะที่เขารู้แล้วอุ้ยยาอุ้ยยา M เอ็ม สองรัว <laughs> เออช่วงหลังๆเจอแบบคนกด เอ็ม สอง รัวแบบเหมือนแบบไม่ไหวแล้วว่ะไอ้เหี้ยกูไม่ไหวกับมึงแล้ว Ma1DeN มึงต่อยกูอะไรนักหนากู เอ็ม สอง รัวแม่งเลยนะโอ้โหเจอบ่อยมากผมจะหลบไม่ค่อยได้นะเออเจอ timing แบบนี้ผมแม่งคิดไม่ถึงอ่ะว่า คนปกติมันเล่น Hitman ใครเขา เอ็ม สอง มาใช่ไหมส่วนใหญ่ก็จะ เอ็ม หนึ่ง เอานะพอเจออย่างนี้ผมก็ไปไม่เป็นเลยนะครับเรื่องของการอ่านเกมนี่ก็ถือว่ามัน ไม่ว่าจะ rank ไหนอะผมมองว่ามัน มันฝึกได้หมดอะนี่เห็นไหมแล้วสุดท้ายมันก็ต้อง เอ็ม หนึ่ง อยู่ดีนะคนเรามันจะ เอ็ม สอง ตลอดได้ไงเนี่ยเหมือนผมก็ผมก็ เอ็ม สอง สองครั้งนะหลอกเขาไปเพราะ เอ็ม หนึ่ง เดี๋ยวเขารู้อีกการหลอกชาร์จขวาเห็นไหมนี่คือสร้างแรงกดดันให้เขานะพยายามบี้เขานะครับ อ่ะ เขาก็เริ่มกดดันแล้ว ยกการ์ดขึ้นมาเนี่ยเนี่ยมันก็จะกดหลบเห็นไหม หลบชาร์จ นี่ไงการหลอก มันจะเข้าไปเนี่ยแบบเนี้ยแล้วถอยแต่ Hitman มันต่อยไกลนะเห็นไหมนะอย่างเงี้ยเล่นอย่างนี้ได้นะกดดันเขาเนี่ยทำเป็นถอยแล้วเข้าไปช้อนทำเป็นถอยเข้าไปช้อนเนี่ยได้อยู่ ulti มาโอเคไม่น่ารอด ulti แรงนะ Hitman ชาร์จขวาของเขาไม่ได้ฝึกหลบมานะ เอ็ม สอง ก็เลยโดนเข้าไป ชาร์จอีกขวาอีก ซ้ายกัดค้างชาร์จขวากัดค้าง ulti มาอุ้ยอุ้ย อุ้ย ulti สวนแม่งเลยเอาเยี่ยมไม่โดนอีกสองรอบ ซ้ายเอาชาร์จขวา ไอ้เหี้ยเลยต่อยไม่โดน เอาดูดิว่าทำไงอ่ะเล่นเล่นเขาหน่อยเล่นหน่อยอ่าโอเคมาพอพอหอมปากหอมคอนะไถๆหน่อยโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคหรือว่า trick ต่างๆที่ผมใช้ในหมัด SLUGGER นะบอกเลยว่า trick พวกนี้สามารถเอาไปเล่นจนไต่ขึ้น top serv ได้เลยนะครับยังไงก็ลองไปฝึกกันดูนะใครสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปได้เลยนะผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับแต่วันนี้ผมMa1DeNต้องขอตัวลากันไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ